สวิตเป็นคอมมิวนิสต์หรือเปล่า สวิตเป็นประชาธิปไตยล้านเปอร์เซ็นต์จ้า รู้หรือไม่ประชาชนที่สวิตนะมีสิทธิ์ริเริ่มเสนอกฎหมายได้ โดยต้องล่ารายชื่อให้ครบ หนึ่งแสน คน เพื่อยื่นให้กับรัฐสภาพิจารณา และรัฐนะก็จะมีการพูดคุย และจะออกจดหมายให้ประชาชนทั้งประเทศออกเสียง โดยนโยบายจะผ่านได้ต้องเข้าเกณฑ์ สอง อย่างคือ หนึ่ง ต้องได้คะแนนเสียงอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนที่มีสิทธิ์โหวต สอง ต้องได้คะแนนเสียงอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรัฐ ยี่สิบหก รัฐด้วยถ้าเข้าเงื่อนไข สอง อย่างนี้นะ นโยบายที่เสนอก็จะผ่านเป็นกฎหมายต่อไป และถ้ารัฐจะออกนโยบายใหม่ รัฐก็จะให้สิทธิประชาชนได้คัดค้านภายใน หนึ่งร้อย วัน โดยต้องรวบรวมรายชื่อ ห้าหมื่น คน ถ้าสำเร็จรัฐก็จะออกจดหมายให้ประชาชนออกเสียง เพื่อโหวตหาเสียงข้างมาก ถ้าเข้าเงื่อนไข สอง อย่างเบื้องต้นที่แขกกล่าวไป นโยบายที่รัฐเสนอถึงผ่านได้ ซึ่งคนสวิสเขาเรียกสิ่งนี้ว่าการทำประชามติ แขชอบรูปแบบการปกครองของสวิสนะ เพราะนโยบายทุกอย่างประชาชนมีสิทธิ์ริเริ่มแล้วก็มีสิทธิ์คัดค้านด้วยแถมคนสวิสนะเขาก็เลือกตั้งเองจากที่บ้านโดยจะโหวตจากจดหมายที่รัฐบาลส่งมา ออกเสียงเสร็จก็ส่งจดหมายกลับตามวันที่กำหนด โดยไร้ซึ่งการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ประชาชนมีเวลาพิจารณานโยบาย คนสวิสให้ความสำคัญกับการเมืองมาก ต่อให้เลือกผู้แทนไปนะคะ แต่สิทธิ์ทั้งหมดก็เป็นของประชาชนอยู่ดี นี่แหละประชาธิปไตยที่เป็นของประชาชนล้านเปอร์เซ็นต์แบบสวิตเซอร์แลนด์จ้า